FC กล้วยไม่รู้
อืม
ก็เหมือนกับ ของขายของผู้ช่วยเนี่ย
อืม
ก็ขายไม่ออกอยากให้กล้วยช่วยกล้วยก็อ้างว่าก็เอามาที่บ้านสิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แทนที่จะให้เพื่อนเอาของฝากไว้แล้วก็มีใครจะช่วยไหมนี่ของผู้ช่วยนะ
อืม
ก็ไม่ได้มีน้ำใจตรงนั้นเพียงแต่เธอมาแล้วเธอต้องมาขายเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผู้ช่วยก็ไม่มาคือ เอาจริงไหม กล้วยกับผู้ช่วยเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยได้มี การช่วยเหลือหรือน้ำใจที่ดี อย่างที่ทุกคนเห็น เพราะมีเหตุการณ์หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วอันนี้ขอไว้ทีหลังค่อยเล่าให้ฟังได้ไหมเพราะจะดูการออกมาขอโทษของผู้ช่วย
อืม อืม
ถ้าออกมาขอโทษเนี่ย ยังทำเป็นแบบ แข็งๆไม่แอปหน่อยไม่น่าซื่อตาใสเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้
อืม
ว่าเบื้องหลังเนี่ยของผู้ช่วย
อืม
ในการขอร้อง FC อีกฝั่งหนึ่งให้ช่วยซื้อของตัวเองเป็นยังไง
อืม
แต่ต้องดูก่อนถ้าทำดีมีรางวัล
อืม
นะคะ
อะไรคือรางวัล
เนี่ยไง เนี่ยไงถ้ายอมทำตามสิ่งที่มันพูดเนี่ยไปอยู่ใต้ตีนมันเลยนะ อืม นะมึงเป็นใครกูถามหน่อย กฎหมายเอาผิดไม่ได้ สังคมที่บ้านเนี่ยมีแค่พวกมึงปลุกระดมเนี่ยไม่ต้องให้ค่า นะแต่ถ้าแจ๊สจะกลัวก็ไม่แปลกอะนะคะก็แล้วแต่ก็เลือกเอานะคะนะ อืม
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ก็คืออาจจะไม่พูดไง
เหรอฮะ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs>
ใครไม่พูดนะ
เรา
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดว่าออกมาขอโทษแบบให้มันมีเหตุผลหรือเหตุการณ์ต่างๆในวันนั้นเป็น
อืม
ขู่เนี่ย
มาอย่างไรออกมาเล่าด้วยขอโทษด้วยชี้แจงด้วย
พวกมึงอะขู่
อืม
เราอาจจะไม่พูดเรื่องการ อะไรอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ฝั่งตรงข้ามกล้วย
อืม
นะคะทำดีมีรางวัลแน่นอน
นั่นเห็นไหม
อืม
นะคะยึดถือตรงนี้
อืม
<laughs> จะมีรางวัลให้
เห็นไหม
อืมอืม
เนาะ
ทั้งขู่ทั้งเหน็บล่อ
ทีนี้คุณพี่สุรไทยนะคะบอกว่าเพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับอ้าว ใครทำอะไรเราเหรอคะคุณพี่สุริยไทย
<chuckles> น่าจะลงผิดเฉยๆนะ
อ๋อเหรอคะขอบคุณคุณพี่สุริยไทยมากค่ะเพื่อความปลอดภัยของช่องเรานะคะ
อืม
ทีนี้ คุณไทเกอร์คิมบอกว่าถ้าออกมาขอโทษรับรองได้วงแตกแน่
อืม
นะคะก็ มันต้องวัดกันแล้วค่ะคือตัวของผู้ช่วยเนี่ยเขาจะแบบทำก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่างเงี้ยมาหลายเหตุการณ์แล้วแล้วก็เบื้องหลังนะคะ ก็มีการ ประสานติดต่อ อะไรเงี้ยกับฝั่งตรงข้ามกล้วยด้วยนี่ดิฉันไม่ได้กล่าวหานะคะฉันมีพยาน แต่ว่าก็ รอดูว่าผู้ช่วยจะออกมาขอโทษอย่างไร บอกแล้วค่ะทำดีมีรางวัลนะคะ
อืม
ดิฉันอาจจะไม่พูดก็ได้หรืออาจจะไม่พูดก็ได้เรื่องนี้ ถ้าออกมาขอโทษแล้วก็ชี้แจงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทีนี้คุณพิสไตล์
อีทานอีทานอีทานอีสัตว์ นะมึงข่มขู่เขานั่นน่ะ นะ เราอาจจะไม่พูดก็ได้ถ้าออกมาพูดเรามีดีอะไรนะพูดดีมีรางวัลอีหน้าเหี้ยมึงนี่ขยะสังคมนะคะ เนี่ยแหละขยะสังคมของแท้เอาตัวเองไปข่มขู่คนนั้นคนนี้เขาเนี่ยนะเหี้ย
พานีบอกว่า จะกล้าออกมาขอโทษเหรอในเมื่อมันรวมหัว ลงเดียวกัน ก็ดูสิคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าในเมื่อผู้ช่วยออกมาขอโทษมาเล่าเหตุการณ์
อืม
ก็เท่ากับว่ากล้วยเนี่ย เละแน่ เพราะว่าอะไรผู้โดยสาร
อืม
มันยังรู้สึกว่ามีความ หนักเบาน้อยกว่าผู้ขับขี่
อืม จริงนะฮะ
ค่ะ
น่าจะเท่ากันนะ
ไม่ใช่ในเรื่องของความรู้สึกของคนฟังของคนดู
อ๋อ อ่า อ่าอ่า อ่า
กัดกันเองตลอดมึงสองตัว
เพราะผู้ขับขี่ต้องกำพวงมาลัยแล้วก็ต้องรับผิดชอบทุกชีวิต
อืม
หลังพวงมาลัยของตัวเอง
อืม
นะคะ
อืม
โอเค ในเรื่องนี้เป็นยังไงความคืบหน้าพอสมควรเนาะ
อืม
ทีนี้แป๊กก็บอกว่าเป็นการวิเคราะห์รายละเอียดการกระทำผิดให้ FC ได้เห็นเป็นจุดๆของนักกฎหมายอย่างอาจารย์
อืม
MC ได้สุดยอดมากครับ
อืมถามว่าคนเนี่ยระดับความอดทนของคนมันมีจำกัดนะ
อืม
แล้วคนที่มาเป็น FC เนี่ยไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นคนหลังเขานะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ทั่วๆไปเป็นคนที่มีสังคมเป็นคนที่มีสภาพแวดล้อมรอบข้างแล้วมุมมองต่างๆที่เด็กหญิงกล้วยเขาได้สอดแสดงออกมาเนี่ยนะฮะ มันเป็นเรื่องอะไรที่มันขัดแย้งกับสังคมส่วนใหญ่นะ
อืม
ถามว่า อย่างเงี้ย คุณทำอย่างนี้แบบทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะทำอะไรก็แล้วแต่ขัดแย้งกับสังคมส่วนใหญ่เขาแทบจะทุกเรื่องเนี่ย
ทำอะไรคะทำอะไร แล้วคุณเอ็มจะไปห่วงมันทำไมล่ะคะนี่แสดงว่าคุณเอ็มห่วงเหรอคะไม่ต้องไปห่วงให้มันแสดงตัวตนของมันออกมาเยอะๆค่ะสังคมจะได้เห็นถูกไหมคะพี่วีรพงศ์พี่ๆทุกคนนะคะคุณจะไปห่วงมันทำไมล่ะ
ถามว่าคุณ
นะให้มันเหี้ยให้เต็มที่ไปเลยนะไม่ดีเหรอคะ จะห่วงทำไมล่ะคะก็ปล่อยมันสิคะ ง่ายๆเองอ่ะ ถูกไหมคะ ก็ให้มันเหี้ยไปเลย ถูกไหมคะปล่อยมันสิคะ เห็นด้วยกับแอดไหมคะทำไมสองอาจารย์เนี่ยค่ะจะต้องสารแน นะกินปูนร้อนท้องจิกกระดือยจิกกระดือยอยู่ตลอดเวลาล่ะคะก็ปล่อยสิคะ อืม ได้ยินไหมคุณต้องอยู่กับคุณสเลเตคุณจะไปไหน อืมนะคะถูกไหมแปลกมากเลยนะคะ อาจารย์กับสีหน้าเป็นอะไรนะคะเป็นอะไรคะ นะเป็นอะไรหรอเป็นห่วงสาวิตรีกลัวสาวิตรีจะเหี้ยออกมาให้คนเห็นเหรอคะก็ปล่อยมันสิคะ เฮ้ยปล่อยเลยค่ะปล่อยเลยปล่อยให้มันเฉิดฉายไปเลยสิคะจริงไหมคะจะไปกักทำไมล่ะเอ็มแหมอุตส่าห์มาขนาดนี้แหละ
ทุกเรื่องเนี่ยนะถามว่าคุณจะอยู่ได้อีกสักกี่นามครับคนที่ติดืตามคุณจะอยู่คุณได้อีกสักกี่นามครับ
อ ม
คนสิ่งที่เป็นค่านิยมหรือว่าเป็นความนิยมของในตัวคุณเนี่ยจะอยู่กับตัวคุณได้อีกสักกี่นามครับ
ปากสั่นเลยนะมึงอ่ะ
และถามว่าผู้ใหญ่ไอ้ผู้ช่วยเนี่ยคุณไปเกาะติดกับเขาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการหักเหหรือมีการลดทอนในสิ่งพวกนี้ออกไปเนี่ยแทบจะไม่หลงเหลือคนที่นิยมชมชอบเนี่ยคุณจะอยู่ยังไงฮะผู้ช่วย คุณจะช่วยเขาตลอดเหรอหรือไง
ตายเหรอ
คือผู้ช่วยเนี่ยไม่ค่อยนึกถึงอนาคตไกลขนาด
ต้องตายเหรอคะ
อืม
นั้นเอาแค่สั้นๆเอาแค่วันนี้พรุ่งนี้
อืม
จะมีคนโอนเงินช่วยหรือซื้อของแค่นั้นพอ
อืม ดัชนีความน่าเชื่อถือของเด็กหญิงกล้วยเนี่ยคุณคิดว่ามันตอนนี้มันพุ่งปี๊ดเหรอฮะ
อืม
ชิสกะ
<laughs> มันพุ่งแบบขึ้นฟ้าปี๊ดเลยฮะ
ทะยานเลยทีเดียว
มันกำลังดิ่งลงเหวทุกวันทุกวันนะทุกวันเนี่ยนี่คือสภาพความเป็นจริงนะ
ยานะคะคุณเอ็มซีกล้วยมียานส่วนตัว
เหรอฮะอ๋อ
ค่ะยานแม่
ยานี่คือยาสารพัดนึกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะยานแม่
ช่วยได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นกุนซือใช่ไหม
เรียกอะไรดีอะเป็นตัวที่ทำลายล้าง
ถือว่าเป็นกุนซือ
ได้ค่ะ
เอ๊ะหรือยังไงหรือว่าเป็น
กุนเชียง
ผมว่าเป็นกุนซื่อบื้อมากกว่านะ
<laughs>
<laughs> นะเติมอีกคำหนึ่งนะกุนซื่อบื้อนี่กว่านะ
ค่ะ
เหรอ
เพราะหลายๆเรื่อง
อุ๊ยอุ๊ยคุณซื่อบื้อด้วยอ่ะนี่คนดีเหรอคะเนี่ยอาจารย์เอ็มคะ นะอวตาร อวตารนี่นางมีหน้ามาเรียกคนนั้นคนนี้เขาซื่อบื้อตัวเองไอ้เฮี้ยล้วนๆเลยนะคะ เนาะด้อยค่าคนนั้นคนนี้เขาเพื่อให้ตัวเองแบบมีพื้นที่อ่ะ หวาย นะ ฉลาดมากเลยอ่ะซื่อบื้ออ่ะไม่เป็นไรอย่างนะแต่ถ้าเฮี้ยและเฮี้ยเนี่ยนะคะน่าเกลียดนะคะ เป็นอย่างจ้าอุ๊ย แสดงสเกลความเหี้ยออกมาเยอะๆค่ะดิฉันจะเป็นคนถ่ายทอดให้ทุกคนได้ทราบเองว่าคุณสองคนเป็นคนเยี่ยงไร
นี่แสดงออกมานี่มันซื่อบื้อซะเหลือเกิน
เหมือนจะดีเนาะ
เออ
เหมือนจะดี
ค่ะทีนี้เป็นคำถามต่อไปของคุณหนุ่ยได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่สร้างคู่สม
ได้ได้
คู่ใหม่ทีนี้คุณหนุ่ยนะคะบอกว่า คิดว่าในอนาคตการสละเรือของฝั่งนั้นจะเกิดขึ้นไหม
นี่ฮะเกิดขึ้นทุกวันเลยเพียงแต่เราไม่รู้นั่นเองอาจจะออกมาทีนี้ทีนี้นะฮะ
อืม
สละเรือมีสละแน่นอนค่ะเพราะว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ร่อยหรอลงไปทุกที
ก็เราลองเอาตัวชี้วัดนะฮะ แล้วก็เอาปริมาณ FC ต่างๆหรือช่องยูทูบเบอร์ข้างกายที่อยู่กับเด็กหญิงกล้วยเนี่ยตั้งแต่ต้นปี
อืม
มาจนถึงเดี๋ยวนี้ถามว่ามีเพิ่มขึ้นไหมฮะ
อืม
ไม่เพิ่มนะฮะมีแต่ลดลงนะฮะมีแต่ถอนตัวออกนะฮะ
เหรอ
อันนี้ค่ะ
แล้ว จำนวนผู้ติดตามของเด็กหญิงกล้วยเนี่ย ตอนนี้ถ้ามัน เปรี้ยงป้างจริงเนี่ยน่าจะแสนอัพขึ้นแล้วถูกไหม ทำไมถึง stop อยู่แค่นั้นแหละฮะ ขึ้นก็หลักร้อยขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็แค่นิ่งอยู่นั้นมาไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้วอ่ะ
อืม
แปลว่าอะไรฮะ
อืม
ดัชนีความน่าเชื่อถือ
อืม
ดิ่งลง
อ
ทีเนี้ยื
ม
พยานก็เอาคลิปเก่ามาลงใช่ไหมซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าช่องจันสีนะคะที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเราอ่ะ
อืม อืม
ก็ทำเรื่องของกระแส
อืม
เรื่องของความน่าสงสารช่วยกล้วยด้วยก็ทำให้คนเนี่ยเข้าไปดูกล้วยเยอะมากขึ้น
อืม อืม
อ
อันนี้ก็ขอบืคุณป้ายานที่เอามาลงเพื่อทบทวนความทรงจำ
ม อืม
อืม
กับ FC ของกล้วยด้วยว่าเราก็เป็นช่องที่ช่วยกล้วยในตอนนั้นแล้วก็หลายๆช่องด้วยนะคะที่ให้ไปให้ความช่วยเหลือกล้วยนะไปดูกล้วยนะในช่วงขณะที่สืบพยาน
อืม
จนกระทั่งกล้วยนะคะตอนเป็นมิตรกันเนี่ยได้มาอิจฉายอดดูของช่องจันสีบอกว่าต้องชน5 โมงเพราะอันเนี้ยเรามีข้อเท็จจริงเนาะจากผู้ที่ร่วมอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน
อืม ยังไง
เนาะ
เอาคลิปอะไรมาลง
นี่ขนาดแบบเป็นมิตรกัน
อืม
เราก็สนับสนุนด้วยความปรารถนาดี
อันนั้นเป็นคำพูดของพี่เสือคนเดียวไม่ใช่เหรอคะที่บอกว่าเป็นคนบอกว่าให้ขึ้นชนเลยไม่ใช่เป็นความคิดสาวิตรีและสาวิตรีไม่ได้ขึ้นชนนะคะคุณฟังอะไรไม่เข้าใจหรือเปล่าหืม
จะ แทงได้ลอบกัดได้
อืม
นะคะก็คือเป็นคนที่ไม่มีความจริงใจต่อใครก็เลยทำให้คุณหนุ่ยถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะสละเรือกันซึ่งเขาสละกันมาหลายเรือแล้วค่ะแต่ก็จะมีหน้าที่ด้านๆไร้ซึ่งยางอายยังคงทู่ซีอยู่แต่จริงๆแล้วกล้วยกับไม่กี่คนที่อยู่ตอนนี้รู้ๆกันอยู่แล้วก็มีความแบบระแวดระวังคอยจ้องกันอยู่
อืม อืม
งั้นจะไม่มีคำพูดที่ว่า
อืม
อืม
มีคนถามแม่ตลอดเลยทำไมป้าคนนั้นไม่มาด้วยทำไมคนนี้ไม่มากับแม่เพราะทุกคนต่างทำงานเดี๋ยวแม่ไปคนเดียวก็ได้นะคะก็พยายามพูดบอกกับ
อืม
FC อย่างนี้ตลอดเพราะ FC ก็บอกว่าทำไมคนนั้นไม่มากับแม่ทำไมคนนี้ไม่มากับแม่ FC ก็เอาแต่ใจเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
คอยจะจัดแต่งให้คนนั้นคนนี้ต้องอยู่กับแม่กับแม่ตลอด
อืม
นะคะ มีแน่นอนค่ะสละเรือนะคะ ทีนี้ดูมีอะไรเพิ่มเติมไหมก่อนเราจะ เข้าไปถึงคู่ใหม่นะคะ
อืม
อะไรคะจะเลือกตั้งใหม่กันแล้วเหรอคะคุณสมชายบอกว่าเลือกหนุ่มสวนยางดีกว่า <laughs> จะเลือกกันแล้วเหรอคะเนาะ
อืม อืม
ทีนี้ โอเคคุณวราวุธเพิ่มเติมหน่อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนคิดระยะยาวออกมาทำคลิปขอโทษผิดถูกอย่างไรชี้แจงด้วยความคิดด้วยจิตสำนึกนะคะดิฉันเชื่อว่าตรงนี้ไม่มีแต่จะต้องออกมาเพราะว่า
อืม
เนื่องจากความกดดัน
อืม
นะคะความกดดันหลายๆอย่าง
อืม
เอาง่ายๆถ้าออกมาก็เข้าทางมึงไง
คุณอ้อมทราบขอเพิ่มเติมนิดนึง ความเห็นส่วนตัวถ้าเขารู้ตัวว่าทำผิดเขาต้องมาออกมาขอโทษตั้งแต่เนิ่นๆแล้วถ้าทิ้งเวลามานานขนาดนี้แล้วมาขอโทษมองว่าไม่รู้สึกผิดค่ะแต่อาจโดนผู้หลักผู้ใหญ่สั่งให้ขอโทษมากกว่าถูกกดดันนะคะ
อืม
แล้วก็พร้อมกับกระแสสังคมผู้คนหลายช่องแล้วก็ผู้ที่ติดตามเนี่ย
ไม่มีใครค่ะ เอาตรงๆคือ พวกมึงอ่ะต้องการแค่เสียงหัวเราะนะไอ้คนเหี้ยทั้งหลายเนี่ยนะกูบอกตรงที่เอามาเปิดเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะได้ให้ทุกคนได้เห็นว่าความระยำของมึงสองตัวมันเป็นยังไงอืม
เคลื่อนไหวกันอยู่แม้กระทั่งช่องบูมน้อยนะคะก็ได้ออกมาเล่าว่าอาจจะออกมาขอโทษค่ะสำหรับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไม่ต้องไปย้ำมากนะก็เราพูดรอบเดียวนะทำไม่ทำก็สุดแล้วแต่
อืม
คือพวกเขาคิดแค่ว่าพวกเขามีโลกของเขาอยู่แค่ยูทูบเบอร์เขาคิดเสมอช่องพวกเขาพยายามบอกว่าเนี่ยโลกเนี้ยนะคะข่าวของจำเลยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก โด่งดังไปทั่วโลกด้านดีหรือด้านไม่ดี ต้องพิจารณาดูนะคะด้านดีหรือด้านไม่ดีถ้าด้านไม่ดีเนี่ยพวกเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นตรงไหนด้านไม่ดีและหลายๆคนหลายๆช่องเขาก็ขุดเอาด้านที่มันไม่ดีออกมานะไหมคะคือพวกเราพยายามมองด้านดีของจำเลยนะคะพวกเราพยายามมองด้านดีของจำเลยแต่เรามองไม่เห็นจริงๆเราพยายามมองแล้วมองอีกเรามองไม่เห็นจริงๆนะคะ
หมาอะไรครับพูดอ่ะ